สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ แล้วก็ Socialcam ทุกคนนะคะ โอเค วันนี้เอิญก็ไปส่งไปรษณีย์นะคะ เป็นรอบสุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ และที่เอิญได้แจ้งไปในเฟซคือเอิญพิมพ์ผิดนะคะ ก็คือเอิญจะส่งของอีกทีไปรษณีย์ก็คือวันที่ สาม มกราคม สองห้าห้าเจ็ด นะคะ
ทางสงสาร
ก็คือเอิญแจ้งผิดในเฟซแล้วก็ในไลน์นะคะ โอเค เอิญจะเริ่มส่งไปรษณีย์วันที่สาม แต่ลูกค้ากบินที่จะนัดรับออเดอร์นัดรับสินค้าเนี่ย ให้ทักหรือโทรมาได้ตลอดเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เอิญยังว่างเอิญยังสามารถส่งให้ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องรอวันที่สามโอเคตามนี้นะ แล้วเอิญก็จะมาแจ้งว่าสบู่อลาดินนะคะ กระแสดีมากก็คือ พอลูกค้าไปใช้เนี่ยลูกค้าก็รู้นะคะ ว่ามันขาวจริงเห็นผลจริง ก็คือเอิญอยากแนะนำนะคะ ก็คือถ้าใครอยากลองก็จะดีมากเพราะว่ามันลดรอยดำตามร่างกายได้ดีมากเลยนะคะ ขาลายแขนลายจักแร้ดำตูดดำอะไรเงี้ยใช้ดีพอกไว้จะดีมาก แล้วก็สบู่กูต้านะคะ ก็ดีเหมือนกัน ราคาย่อมเยากว่าช่วยผิวเนียนนุ่มนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขับรถแป๊บนึง โอเค แล้วเอิญก็ลืมแจ้งอีกเรื่องนึงก็คือว่าแบบหลังปีใหม่นะคะ ก็จะมีสินค้านะคะเข้ามานะคะ เพียบเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้ติดตามด้วยนะคะ ไปละ